กัก จักสิเฮ็ดแนวใด ว่าสิต่อรถจากโคราชมาสารคามโอ้เจ็บ
เอาออกซะก่อน
ว่าสิต่อรถจากโคราชมาสารคาม ตื่นขึ้นตกอุดรธานีกะ
โอ้โศกช่วยเนาะเจ้าเนาะ
ขึ้นมาบาดนี่มานั่งอยู่บขสสารคามมื้อเช้านี่ตีสี่ตีห้าเด็กน้อยจะไหนจะมาสูบยาเก่งแท้หัวตะบักแข้งนี่อย่าบักกอกเถยหน้าผากมันจักบาทเด้
เป็นเราไป
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดสูบยามันบ่ดียาเลียนแบบเด็ดขาดเด็กน้อยคูเมอร์นี่สูบยาเก่งขนาดเริ่มต้นที่ยาสูบและจะไปอะไรต่อคุณลองคิดดู โอ้ย มามือนี่กะจักจังไหนรถติด รถติดพูดผุนแต่บ้านพุ่นออกมาบ่ได้จักเทีย ก็ย้อนรถติดแห้ง
รถจะติดหยังคุณยาย
โอ้ยรถติดพุ่นจะเลื่อนในบ้านข่อย
คือว่าจังซันมันติดหยัง
ติดบวกค่ะ
เป็นจังไหนนะบวกข่อยคนสารคามหมู่จักบวก
บวกมันก็เป็นหงเคิงอย่างเงี้ยค่ะ
อีหยังหงเคิง
บวกยังมาแต่สุดซอไรสิลืมบท
เอาละสั้น
เอา คือออกมาไว้แท้
บอกมาว่ายังได้มาแต่งตัวทาแต่ตีสามผมบอกว่าใส่เล่นใส่เล่นแต่เศร้าแต่เศร้าว่าสั้น ว่ายเล่นจักเทียนั่งถ่ายอยู่ข้างโพด
เอาสัมพ่อละเนาะเธอจอบสิสิงต้นใดกับสิงรถค่ะ
อันมาแต่งทามาแต่งตัวทาแต่เศร้าๆผมยังมาห้อนกะห้อนยังมาขี่มูกขี่ไข่กะไหลยำยางแล้วขี่มูกใสไหลเลียดเลียดไปข้อกันเลยสืบกี้โอ้ยหามึงเอ้ยวะ
โอ้ยว่าเป็นตะขี้เดียดแต่
ขี่ไข่ห้อนกะห้อนเดียดก็ออกเหงื่อก็ออกขี่ไข่น้ำงามมือนี่โอ้ยไหลออกมาเตะมึงย่อยก็เจ็บศอกเนี่ย เขาก็บ่ได้กินมาทาโดนหลายเอาวะแห้งก็บ่มีทมน้ำลายก็บ่วิดปากทมมาขี่มาตัวกับ หอยตอกต้อนอยู่จับเป็ดปัดโดดฟิตเบิดแห้งเกี้ยววัดก้อนอยู่พวกกูนี่ว่าซั่นจับปี้ปี้ปี้อะไรก็บ่แห้งเขาว่ามันเป็นของหน่อยเนาะยังว่าอยู่ล่ะ
โอ้ยละมาเสียใส่สันเนาะเนี่ยสกปรกสกปรก
เช็ดใส่ข่อยมันก็เปลี่ยนแล้วเว้ย
เธอมาอย่างมือนี่นะ
มาหาหมอดู กินขี้
มาหาหมออยู่ที่เธอเป็นหยัง
เอากระดวงบ่ดีละดวงดีสิมาหาเฮ็ดหยังหมอดูนะ
สันกับฝันฝันฝันบดีบดีเมื่อคืนนี่
มันว่าจังไดเว้าให้ฟังกันนะ
เบิ่งเด้อฟังเด้อสันสีเว้าให้ฟัง
เออกะสิฟังอยู่นี่ละ
ตื่นขึ้นดอกกระเดียลุกมาล้างหน้าแปรงฟันคิดพ่อความฝันมันปวดหัวเดนเนี่ย
โอ้ยกูเหลือ
ฝันว่าฝันเห็นน้องเบียฝันว่าละฝันเห็นน้องเบียมาตั้งไหนละที่เนี้ย ก็เลยลืมความฝันคอยซ้ำ
ว่าซ้ำนี่ก็มาเว้าสู่ข่อยฟัง
เป็นแต่เสียดายน้ำแต่ความฝัน
ลืมเจ้าของ
อาเจ้ามาหยังเกาะ
โอ้ยกะมาอันเบิ่งดวงคือกันนี่ล่ะค่ะแม่ไปหาหน่อไม้กับแบกสอบปุ๋ยเข้าป่าพูนแล้ว
กูสิสะกิดย่ายนี่ลงห่านอยู่
มายืนนั่งอยู่นี่
เป็นจังไดหมอดูขึ้นนั่นมากไอ้สั้น
โอ้ย จักนั่งทาแล้วจักบาทก็น่าจะแม่นั่นขึ้นมา
อันนี้หามึงดูหมอดูไปทางใด
หมอดู
ดวงบ่ดีนี่เป้ามามันสิกลายเลิก
พูด ฉันเห็นโบกรถอยู่หน้าราชภัฏพุ่น
สอบ บ่แม่นรถเหยียบ
โอ้ยเนาะ แม่นผายมาจมอยู่หน้าเวทีเนี่ย
เสียงมาจากทางไหนล่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสารคาม
โอ้ยมันอยู่ทางพี่
อะขอเสียงทางนี้หน่อย
โอ้ยดังหน่อยแท้
ขอเสียงทางนี้หน่อย
แห้งดังคอย
ขอหน่อยเนาะบ่ได้ขอหลาย
จะสะกิดหมอดูซะแม่นหมอดูวะนี่
จากอันผมมันสาตะเทียบ่สู
จะมาแต่สาย
กะหมอดูนี่ล่ะครับมาเบิ่งดวง
โอ้ยเมืองนาแล้วว่าเป็ดเป็ดแต่ว่าคิว
โอ้ยอยู่ยากเนาะ
โอ้ย อันส่งในบอกคะ ใส่บอกคะ
เขาแต่งให้แต่เศร้าแล้ว
คือลั่นทดแท้
อันเดี๋ยวเด้อสิเว้าสุฟัง ผู้หญิงก็เปรียบเสมือนต้นไม้ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หมอดูคนสวนวะ
นี่นี่นี่ต้นไม้
ผู้ชายก็เปรียบเสมือนคนทำสวน
ผุ่นบักคุดบักโจกกูหลังธงผุ่น
ถ้าวันไหนต้นไม้มันยั่วยวน
สีเอ็ดหยังคะ
ไหน
คนสวนก็ต้องปั้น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 
เอาละมันสิหักไผมากก็มีแต่มันอยู่มหัก
เนาะ อันผู้คืนสุดท้ายนี่ละแวงเด้อค่ะจะโยมแห้งหลาย
ผู้ขึ้นสุดท้ายระวังรถอ้อยสินแน่
สง สงสารข้านเพิ่นเนาะ
ปีนบืบลงนี่ที่ฮอดสะกลอยู่บ่
อ่ะเป็นจังไหนครับผู้สาวสารคามไอ้ยกมือให้ผมเบิ่งเนี่ย โอ้ยอันนั้นมันมันโมแมนนั่นน่ะ
โอ้ยผู้สาวบ่นั่นสองคนน่ะ
อืมปีใดแล้วนั่นน่ะ
ปี
บ่แม่นจบแล้วบ่
โอ้ย ปีกล้วยสันแล้วนั่นน่ะ
ใส่ไปตะมกใส่หนูเลย
โอ้พุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยพุ่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อีหยัง
เสือไล่เสือไล่
มันเป็นหยัง
หลายคนเติบมือนี่เสือไล่
เป็นหยัง
อย่าไปเว้าเด้อเพิ่นลุ่มเธอเด้อ
อันนี้เด้อผู้บ่าวสิว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตกหันตายได้แล้วเนาะ
อันนี้เด้อผู้บ่าวสิเว่าสุฟัง
เป้าแม่
อันผู้หญิงเสื้อลายเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว
ว่า
ว่าสัตว์
เฮ้ยหูจองปองแจงแปงไหล
อันนั้นก็ไล่
บาป
เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหา
แน่
เป็นผู้หญิงที่มีประสบการณ์สูงโอ้ยเสียงหาย
โอ้ยเสียงแอบซ้อมไลฟ์เมื่อคืนนี่
เพราะขนาดเสื้อเธอลายแล้วท้องเธอจะลายขนาดไหน
กลัวแล้ว
มันบอกเกี่ยวกันหรอมันบอกเกี่ยวกันดอกจะไปหาว่าทุกที
เว้าได้บ่เว้าได้บ่
เสือไล่ตะโคนเบิงดูสิออกจากราชภัฏได้บอ
อ่ะเป็นจังไหนครับมือขึ้นคือเห็นโอ้ยจะไปยืนอยู่ไกลหลายญาติผมสันบ่
จักแหละ
โอ้ยสัญญาณเฮฟในหัวเธอนั่น
อ่ะมือขึ้นก็ได้ข่าวว่าไปเที่ยวสารคามเป็นจังไหนว่าสุฟังกันน่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไปกินซีนดาด
ไปอัดจังไหนกันนะซีนดาด
อู้จักซีนดาดบ่
บ่จากแล้วอย่างคือซีนดาด
เนื้อย่างเนื้อย่างบ้านมันอยู่หนองคายติด
โอ้
เนี่ยยาก
ลาว
ลาวลาวเอื้อนซีนดาดพนาแม่นบ่พ่อแม่พี่
ต่อตีนดาด
งั้นใกล้กันกับยายนี่นั่ง
น้อง
ที่
กินซีนดาดอยู่นั่นเป็นหยัง
งานใกล้กันงานมันอยู่หนองคายงานข่อยอยู่สกล
มองใดว่า อันนี้เด้อ
ใกล้ตายบ่เอออันไหน
อันใด
โอ้คู่มือนี่ข่อยเว้าเด้
เอาเอา
เด็กน้อย มีความมั่นใจ
มันใจสูง
มั่นใจสูงแม่อีหลี
คือว่าจังสัน
โอ้ยเจ้าเบื้องอันแล้วกล้าตัดสินใจไหมตัดสินใจไว้อีหลีนี่
โอ้ยแมนอยู่ข่อยนั่งกินซีนดาดอยู่สามแยกในเมื่อคืน
เป็นจังไหน
รถติดไฟแดงกับเมืองอยู่ว่าหมอนี่มันคือบ่เบรกมันคือบ่เบรกวะมามันก็เลี้ยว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 แล้ว
เออ ไปใส่แล้ว
ปัดขวักปึ้ม ระวังลักมาไล่กับเสาไฟฟ้ามันว่ามันสิเรียกหยังล่ะควักบึ้มไงห้องเลย
เป็นจังไหนล่ะเป็น
โอ้ยลักมาไล่ละกองอ้อยๆอยู่
โคตรดี
เป็น คนน่ะเป็นจังไหน
โอ้ยป่านนี้ว่าแม่นบางสกุลละบ่คาดว่ามืออื่นสิไงพระเข่า
อะมือนี้พ่อได้มาผู้เดียวเด้อครับเด้อผมมีของขลังมานำลักยมไม่ไง
มากับพาย รักยุ่ม
อย่าเว้าดังอันนี้ย่ายังนี่ย่ายัง
ยายตอด
ยายตอดเยอะมาพี่ยายตอดเยอะมาพี่ขอย่านย่ายอันนี้ออกไป
ตอดไปพูน แล้วก็อยู่แจนี่
อะลักยมลักยมขึ้นมาหาพ่อกันนะลูกมันอยู่ใส่ละลักยม
ใจรักยุ่ม
มาซื้อเป็นตะสมแท้
ลักยม ลักยม
เนี่ยอยู่ใส่
โอ้ย เอาโอ้หามึงมาจาก
โอ้ยกูละเตือนบัดไปมุดขับไปยัง
โอ้ย
รักยุ่มที่นั่น
มันก็โอ้ย
ปาด
มันก็ตุ่มทุนเดียวพอค่ายบ่
อย่า อย่ามาใกล้ บ่รู้จักมึง
โอ้ย
โอ้ยอย่ามาใกล้ เอาออกไปออกออกไปแม่ออกไปออกไปแม่
อันแดงๆอยู่แก้มมันเป็นแต่จอดเครื่องบินใส่เจสู
ตัวยังนั่น
เอช ตัวเอช
ลักยมเอาแม่ลักยมมาเนี่ย โอ้ลักยมโอ้ลูกพ่อพ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษหลายๆ
กระโตตอน
อะลักย่อมว่าแม่น
อาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสารคามเพิ่นลูก
ใส่ใส่
อาโปยิ้มไปแจพูน
หลีกเด้อ
เห็นบ่เห็นบ่อยาอยาอยาอย่าแห้งอาโปยิ้มไปแจพี แล้วก็โปยิ้มผ่ากลางไปเลย
หลีกแล้วกรรมการว่าอยากไหลตายเป็นตาญาติเห็นไหม
ลักยม
แม่ตามันเอามาอย่างอันไงแท้
โอ้เว้นตามหมอดูผมครับอาลักยมใส่ผู้ใดมาเบาสุฟังกันนะสิมาหาหมอดูนั่น
ไปนี่แม่เตอร์เตอร์ใช้ฝันบอดีนั่น
ญาติรักย่อมไม่นาที่จอดฟ้อนบุญน้ำหมอกเนี่ย
หมายความว่าอายุตื่นขึ้นมาแล้วตกใจว่าเป็นสารคามจอนฟ้อนเบิดแล้ว เอาออกไปไปอยู่กับยายเพื่อนบุญไป
ไปไปซะลากูย่านมึงเป็นตะตอดปวดให้เว้ย ไปไป
อย่ามาใกล้กูเด้อ
มันปากเกิดนะครับลักยม
ปลาเกือกบ่นั่น
โอ้ยเว่าบ่ได้หันแล้วเบิ้งหันแล้ว
เป็นแต่เป็นแต่กินบ่ขี้แท้ใครนึงคือทางแดงเนี่ยเอามึง ฟันบ่ดี
คุณยายอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ที่หกสิบมืออื่นมือฮื้อนี่ละ
โอ้ยดีใจน้ำเลือดสิได้เบี้ยยังชีพแล้ว
เสียใจนะคะทำเงินห้าร้อยที่มาจ้างฉันเท่าบ้าว่าเอา
โอ้ยเนาะเล่นเล่นตัวอีนี่
โอ้ ย อันห้าร้อยนะเขาเอากะหีเอาโลด
โอ้ยเสียใจยังว่ามาจ้างฉันเท่าซ้ำเลยว่าเอาดอกฉันมีศักดิ์ศรี
หอดที่ดอกสะกดป้ารถ
เอาเป็นจังไหนเขาเอาสุผมฟังกันนะไอ้ความฝันนั่น
แล้วฝันไรเลียงนี่ล่ะยังว่าข้าแต่ฝันจนว่าได้รับว่าได้นอนเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง อ่ะฝัน
ฝัน
เรื่องแรกละละแม่นย้ายฝันละก็สร้างหัวมันละบ่ต้องฟังดอก เรื่องสองย้ายฝันคักคัก เรื่องสองย้ายฝันคักคักฝันว่าเบามามา ย้ายเสด็จลูกจ้อย
โอ้ยไปแล้วโอ้ยอย่าหยอกเพิ่นลูกคุณหน้า
ย้ายหยอก
คุณหน้าโอ้เบิ่งมาดเพิ่นคุณหน้า โอ้ ทำเป็นแอปเบลทำเป็นแอปเบล
ส่วนมันสีว่ากือแค่จังไหนเอาบักนี่
ทำเป็นแอปเบลเอายายลุกมาอย่างครับพุกกี้นี่
ลูกโอ้ยยายลูกมาเหี่ยว
เสียดายน้ำเนาะ
ปวดเหี่ยว
อากาศหนาว
อากาศหนาว
การหนาวเหี่ยวยากยาก
โอ้ยอย่าว่าแต่เหี่ยวยากฉันยังเดินยาก
เป็นยัง
อากาศหนาวฉันยิ่งเดินยาก
เป็นยังห่วย
เห็นไหมเนี่ยส้นหน่องสแตกบุ้นบุ้นอยู่นี่เอาอะไรทา
บ่ว่าจะส่วนมองตุมองก็เป็นลอกๆ
เอีย
ขี้มกับบอท่า
หลอกกันนะครับว่าละท่าโลซัน
โมเมนเอียดน้อยเขาไปสุนอยู่ละบ่นั่น
โอ้ยเขาเขาเฉียงข้าเขาทั้งกบ
ว่าอยู่มือขึ้น
แค่กลางคืนออกมาหากินแตกแซวแซวเลาะพัทรกิจคอนโดผุนหม้อไม่ผุน
พัฒนกิจเดี๋ยวเอียงกันนะพัฒนกิจ
คอนโด
คอนโดโอ้หมอ
มันอยู่รอดไหนวะเอาละเอาละสิเมืองหม้อ
เออ
หมอดู
หม้อนั่นละ
อ่ะเป็นจังไหนเนี่ยเอามือเจ้าคือเป็นจังซี่ไหม
เป็นจังไหน
มันก็เป็นคราบขาวๆมนๆจังซี่ไหม
พอยายปั้นทุนลืมล้างมือ
โอ้ย
ก็ได้เอาเมืองทางนี้
ปั้นแต่เศร้าตื่นแต่เศร้าค่ะแล้วหิวเข่าว
โอ้ ของกับปั้นทุนบางอย่างนี่
แสดงว่าน้อยๆนี่เจ้าล้มลุกคุกคานนี่นี่แม่นบ่
ว่าว่าเป็นแต่คิ้วก็คิ้วแท้
อุ้ยล้มลุกคุกคานในลีข่อยเฮือนใจใจมันนั่น
แม่นบ่แม่นบ่
กันบ่มีลักแอวนี่ย่างบ่ได้เลย
อ่ะ
แน่
เมื่อตึบประธานโทษนะครับหลักแอลอธิบายให้เพื่อนฟังกันนะหลักแอล
ลักแอวลักเล็กน้อยหัดย่างมันเป็นลักเกเดขึ้นมาจากสี่กับที่นี่แขนออกไปจังซี่
หลักแอล
แย่ยังได้หมุนลงควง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 ลง
จ้า
มันสิบ่วินปะโทบ่
วิทย์กะตามดอกว่าแม่นลูกเฮา
ว่าอยู่หลักเอว
มาเล่าขึ้นหลักแอล
โอ้ยฮะ
โอ้ เรื่องแรกนี่เด้อ
เออ
เจ้าไปห้านออกซะเด้อต้นมังย่อมอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ต้นบักย่อมมาตี
เอา พี่คิวแท้
คือคิ้วแท้ต้นบักย่อมมาสั้น
อันนี้เธอหน้าบ้านเธอมีต้นบักยมตีคะ
บอมีแต่ต้นบักขาม
คอยก็ว่าอยู่มันสมคือกัน
บ่แมนบักขามเทศ
โอ้ยก็มาเอาน้ำจากยางไว้ล่ะ
กูว่ามันสิคิ้ว
อันเดนต้นไม่เบิ่งดวงจังไดก็จะแม่นคือเดาเอาแท้
อย่าเดาอย่าเดาเอาเจ็บตี
เอา งวดที่แล้วคอยเบิ้งให้ย่ายนั่นเจ้าไปถามเบิ้งเจ้าบ่เชื่อ
โอ้ยแมนแล้วเว้าสู่ฟังอยู่แต่จื้อบ่ได้
คิ้วคิวได้เธอ
ว่าจังไหนคือว่าคิ้ว
เบิ่งงวดวันกี้นี่บอกกูไปห้านโกบักพร้าวหลังยันกูออก
เป็นจังไหน
เป็นจังไหน
ได้ขั้วใหม่เลยค่ะ
คือว่าสั่นเนาะ
เอาน่าเห็นบ่คิวบ่
เกี่ยวยังกับต้นบักพร้าว
โกบักพร้าวล้มทับขั้วสันค่ะ
โอ้ยละเงือด
บ่ยังฮอดเต่าแก๊ส
บ่แม่นมันหลับแล้วบ่นักดนตรีนั่น หลับแล้วบ่
ย่างย่างมื่นตาอยู่
อ่ะเรื่องที่สองฝันเป็นผีวะที่ไอ้เรื่องที่สาม
จ้า เรื่องสามแยกฝันเป็นผีตัว
อยู่เฮือนเจ้านี่ มีคนป่วยแม่นบ่
ห่วย
แมน
ผู้ใดป่วย
ลูกอีฉันนี่แหละ
มันเป็นหยัง
มันนอนในมืดคืนจังมันเป็นหยัง
มันปวดท้องแม่นบ่
สิบ่แมนบ่เห็นมันไห้
นั่นแหละผีวิทย์ใส่มัน
โอ้ยบ่แมนตอกไปขึ้นพ่อแล้วมันเจ็บแขวกวน
โอ้โอ้ลักษณะอยากสอยเพิ่นอยากสอยมาโดนแล้ว
อีหยังนั่น
อยากเล่า
มักยม
เอาเว้า
อาจจะสอยกันนะ
อันคือกระซอยเป็นอยู่บ่เอาฟังฟังสิซอย เป็นจังไหนเนาะบัด
เอาเอากันน่ะ มันสอยว่าจังไหน โอ้ยข่อยก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ต้องนกแต่แต่คักแล้วมันเนี่ยคือจังฝ่า
อันผู้ซอยนะบ่ปานใดผู้แปรนี่ที่มันคิดยาก
อาแปะ
เปียเปีย
แล้วบอกว่าซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังสอยนะครับฟังสอย
แมนแมนอยู่นกแต่แต่บินควมปลายพาย
นกแตบแต่
จ้า
ตัวใหญ่ปะ
โอ๊ยกระโดดซ้ำ
อะไรเร็ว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 
อันยาสออะไร จ้ามันบินไปตั้งไหนมันละลืมแนมเบิงซ้ำอันไหนว่า
อันนี้ก็ซอย จะถือแม่งไร
อันขนาด
ต่อไป
มาแล้วมีมองเลน ปีนลงนี่เด้
โอ้
เมืองเมืองดวง
ลังยมมาพี่ลูกลังยมมาพี่
เป็นไงเป็นแต่ถือเลข
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
เอา
โยมมาพี่มาซ่าน
อันซุ่มเจ้าพากันให้ดัง
เอา
เป็นยังไง
ตาแตกที่มาหาหน่อไม้
เอา
ยังไง
เจ้าเฮ็ดหนังกับบักกันนะ
เบิ้งดวง
ลอตเตอรี่
โอ้ยเจ้าบ่จักโบนบ้า มันบ้าบักกัน
มันบ้า
เออไปบอกงูเจ้าแม่
อะไร
นี่นี่เธอโอ๊ย กูตื่น
เป็นยังรักโยมเนี่ยเป็นยัง
อันมันบ้าได้บอกอันนี้นะ
ไอ้บ้า
นี่บอกหมอดูหัวยังหงองนี่
กลัวแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงรีบไปไหน มึงรีบไปไหน
มันบ้าอีหลีวะ
ครับ การแสดงของโรงเรียนธรรมบวรวิทยาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากพวกเราขอทิ้งท้ายสักเรื่องหนึ่งนะครับ การแสดงชุดนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราจะเชื่อเรื่องใดสักอย่างหนึ่ง ควรเชื่อด้วยเหตุและผล ขอบคุณครับ
แล้วแม่นแล้ว